บทกลอนลมพัดตึงโดยบีวอนเซผญาภิวัฒน์ลมหนาวผ่านพัดตึงแถบเถิบไส้ค่าเหมยหมอกหนาแน่นละอองขอบข้องพื้นพื้นดินแห่งลมแห้งงัดไงลูกขาใบปิดปิวหมุนติวลิวลงผงธุลีไงงองกระแสลองลมหวนฤดูผวนผันพิจิกจากจอนละลี่แล้วนกแซงเซลออกห้องเสียงหองขับป่าล่มสลากะปูอ่นหมุดมนอยู่หูนกอีจูคู่แข่งเขาสว่าเกิดสำเนียงขานขาขับพนาแนวใหม่ย่ำเมื่อสายลมตองกระดึงท้องติ่งตองทั้งโมบายหนาห้องกระดังตองติ่งตองคิดหอดนองมองมนในมโนบ่อาจโสเสียงหักได้หำห้อนแหมห่างบ่หานไขคำอ่างสมสะอ่างคำแพงเพลินย่านหมางเมินบ่าวอายสะเทือนหายนายพะอวนพี่แล้วหลายหลากล้วนส่วนเอ่ยเผยพญาสนองคำจำนั่นจามัทุลาหอมลวนบรบวนบทบันพันละหน้าทวนทีมิตรไม่ตีที่ทรงให้เป็นไปได้กะแคฝันละน้อนางเอ้ย